ก็คือ สีแดงๆนั้นคือโปรตีนนะคะ เพราะนั้นองค์ประกอบหลักคือน้ำถ้าเป็นสารอื่นๆก็จะเป็นโปรตีนที่เป็นลำดับถัดมาที่มีเยอะเหมือนกันนะคะโปรตีนนอกนั้นก็จะเป็นไขมันเป็นแคลเซียมและธาตุอื่นๆนะคะ น้ำในเมื่อเขามีปริมาณเยอะในตัวเราเขาก็ต้องมีหน้าที่เยอะแยะมากมายเลยนะคะมาดูหน้าที่น้ำกัน น้ำช่วยในการย่อยและดูดซึมอาหารค่ะถ้าเราทานอาหารเราไม่มีน้ำเราจะย่อยอาหารไม่ได้นะคะ ไม่ได้และไม่มีประสิทธิภาพดูดซึมก็ไม่มีประสิทธิภาพน้ำต้องเพียงพอ ขับถ่ายเคยได้ยินไหมน้ำน้อยแล้วก็อุจจาระแข็งนะคะขับถ่ายเนี่ยมันก็มีทั้งขับถ่ายที่เป็นอุจจาระเป็นกากของเสียกับขับถ่ายของเสียในร่างกายที่เป็นของเสียในเลือดในของเหลวต่างๆก็คือปัสสาวะ นะคะก็ต้องมีน้ำมาเป็นองค์ประกอบช่วยในการขับถ่าย อุณหภูมิร่างกายถ้าเกิดน้ำน้อยนะคะน้ำน้อยไปมากไปไม่ดีเพราะว่าน้ำช่วยควบคุมอุณหภูมิร่างกายนะคะหมายความว่าตัวเราเนี่ย น้ำมันมีเขาเรียกว่าอะไรคะ การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่ยากมีความอ่อนไหวต่ออุณหภูมิยากหมายความว่าถ้าตัวเราอ่ะอุณหภูมิเราต้องคงที่ที่37แต่ถ้าเราไปอยู่ในสถานที่ที่อุณหภูมิ38ถ้าเกิดตัวเรามีน้ำน้อยอะค่ะ มันจะทำให้ตัวเราอะอุณหภูมิร้อนขึ้นได้ง่ายเพราะว่าน้ำจริงๆน้ำเป็นตัวคงอุณหภูมิเราให้คงที่นะคะเพราะนั้นน้ำก็สำคัญในเรื่องการควบคุมอุณหภูมิ ช่วยหล่อลื่นข้อต่อและเนื้อเยื่อเป็นองค์ประกอบของเลือดนะคะช่วยขนส่งสารในร่างกาย นะคะเป็นองค์ประกอบในร่างกายในส่วนต่างๆร่างกายเช่นน้ำลายน้ำย่อยน้ำมีความสำคัญเป็นอย่างมากขาดน้ำก็เลยไม่ดีนะคะ อ่ะ มาพูดถึงอวัยวะกันบ้างอวัยวะที่ช่วยรักษาสมดุลของน้ำนะคะก็คือไตรูปนี้คือไตเรามีกี่ข้างคะลูกไตเรามีสองข้างนะคะมีสองข้างซ้ายขวา เมื่อเราผ่าดูนะคะผ่าดูข้างในจะพบว่าเนื้อไตเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้นะคะ แบบนี้นะไต ตำแหน่งของไตอยู่ตรงไหนคะนี่ตรงนี้นะคะเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยบางคนถ้ามีอาการปวดหลัง นะคะเป็นแบบปวดมากๆลึกๆข้างในอย่างเงี้ยในตำแหน่งเนี้ยก็มีโอกาสที่จะมีความผิดปกติเกิดขึ้นที่ไตนะคะได้นะคะ แต่ไม่รวมเคล็ดขัดยอกจากการเคลื่อนไหวออกกำลังกายก็จะเป็นปวดอีกอย่างหนึ่งนะคะแฟนครูเคยเป็นโรคไตอ่ะคือปวดแบบทนไม่ไหวปวดเหมือนเป็นตะคริวเลยอ่ะปวดต้องหาหมอแหละถ้าคนเป็นโรคไตคือปวดจนต้องหาหมออ่ะมันปวดขนาดนั้น อ่ะนี่คือตำแหน่งของไตนะคะ มาดูหน้าที่ของไตก่อน ไตอ่ะเขามีหน้าที่หลายอย่างมากเลยแต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้หน้าที่ของไตในเรื่องของการช่วยร่างกายรักษาดุลยภาพน้ำแล้วก็แร่ธาตุนะคะอ่ะแต่หน้าที่ของเขาต้องรู้ด้วยว่าเขาทำอะไรบ้าง 1 ไตของเราเนี่ยช่วยกำจัดของเสียในเลือดนะคะหมายความว่าเลือดในตัวเราทุกส่วนจะไหลเข้าไปในไตแล้วถูกกรองด้วยไตกรองเอาอะไรออกมาเอาของเสียออกมานะคะของเสียออกมา ทิ้งไปกับปัสสาวะนั่นเองนะคะ อ่ะแล้วก็ไตทำหน้าที่รักษาดุลยภาพน้ำและแร่ธาตุด้วยนะคะรักษาดุลยภาพน้ำและแร่ธาตุของร่างกาย หมายความว่าน้ำ ที่กรองมาจากเลือดนะคะก็ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าจะทิ้งไปหมดอาจจะมีการดูดกลับคืนทั้งเลือดทั้งน้ำและของแร่ธาตุที่กรองออกมาแล้วเนี่ยก็จะมีการดูดกลับเพื่อรักษาสมดุลน้ำและแร่ธาตุไว้ ไตช่วยรักษาสมดุล pH ของเลือดด้วย เลือดของเราต้องเป็นกลาง และไตก็ช่วยผลิตฮอร์โมนบางชนิดด้วยนะคะอ่ะแล้วไตทำงานยังไงล่ะ ไตหนึ่งข้างนั้นนะคะเนี่ยหนึ่งข้างเนี้ยเนี่ยที่ผ่าแบบเนี้ยหนึ่งข้างเนี้ย นะคะ จะประกอบไปด้วยหน่วยทำงานเล็กๆจำนวนมากที่เรียกว่าหน่วยไต นะคะหน่วยไต นี้นะคะเป็นหน่วยที่ทำงานหน่วยทำงานเล็กๆที่อยู่ในไตเนี้ย ไตหนึ่งข้างจะมีหน่วยไตถึง1ล้านหน่วยเป็นอย่างน้อยนะคะ1ล้านหน่วยเล็กๆอยู่ในไตเนี่ยค่ะ เขาทำอะไรคะ เขาจะ กรองสิ่งต่างๆออกมาจากเลือดกรองมาทางโกลเมอรูลัสตรงนี้ค่ะ เลือดคือเส้นสีแดงๆ นะคะ ตามลูกศรสีแดงไหลเข้าไปในกระเปาะกลมๆ ที่เรียกว่าโกลเมอรูลัสเลือดจะไหลเข้ามาในหน่วยไตค่ะทางโกลเมอรูลัส เลือดจะไหลเข้ามาหน่วยไตนะคะเลือดที่ถูกกรองจะถูกกรองบริเวณโกลเมอรูลัสก็คือบริเวณที่เส้นเลือดฝอยอ่ะเขาขดตัวเป็นก้อนกลมๆ เป็นกระเปาะอยู่นะคะแล้วก็มีรู พรุนเล็กๆให้น้ำและสารขนาดเล็ก ถูกกรองออกมาจากเลือดเข้าไปในหน่วยไตนะคะ หนึ่งในนั้นก็มีน้ำแล้วก็แร่ธาตุที่กรองออกมาด้วยนะคะ กรองแล้วมันก็จะทิ้งไปกับปัสสาวะ แต่การจะทิ้งมากทิ้งน้อยขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นร่างกายมีน้ำมากหรือน้ำน้อยมีแร่ธาตุมากหรือน้อย ด้วยนะคะกรองเสร็จไม่ใช่ทิ้งเลยนะจะต้องมีการมาดูดกลับ อะไรเพิ่มเติมอีกเพื่อไม่ให้ทิ้งออกไปมากเกินไป นะคะ สรุปไตทำหน้าที่กำจัดของเสียออกจากร่างกายทำหน้าที่รักษาสมดุลน้ำทำหน้าที่รักษาดุลยภาพ pH ทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนนะคะหน่วยไต ไตประกอบไปด้วยหน่วยไตนะคะเล็กๆจำนวนมากทำหน้าที่เดียวกันคือกรองของเสียกรองน้ำกรองแร่ธาตุส่วนเกินออกจากเลือดนะคะแล้วทิ้งไปกับปัสสาวะนะคะอ่ะต่อไป เรามาดูกลไกของการรักษาดุลยภาพน้ำในกรณีที่ร่างกายขาดน้ำร่างกายขาดน้ำปกติน้ำต้อง 60-70% ถ้าขาดน้ำแสดงว่าน้ำในตัวเราน้อยกว่า 60% เมื่อเราขาดน้ำสิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคือเลือดจะหนืดเพราะน้ำเป็นองค์ประกอบสำคัญในเลือดใช่ไหมคะน้ำน้อยเลือดจะหนืดเลือดจะข้น เมื่อเลือดข้นผลที่ตามมา เลือดนั้นจะไปกระตุ้นสมองที่ชื่อว่าไฮโพทาลามัส เป็นสมองส่วนที่ลูกศรชี้อยู่นะคะลูกศรสีไม่ใช่ลูกศรเส้นสีดำโยงไปอ่ะสีม่วงๆอ่ะ อันนั้นคือสมองของเราที่ชื่อว่าไฮโพทาลามัสเป็นสมองที่มีหน้าที่หลายอย่างมาก หน้าที่หนึ่งของเขาคือรักษาสมดุลน้ำของร่างกายไม่ให้มากไปไม่ให้น้อยไป แล้วไฮโพทาลามัสทำยังไงล่ะในภาวะที่น้ำในร่างกายน้อย ไฮโพทาลามัสจะกระตุ้นนักเรียนลองนึกถึงตัวเองก่อนเมื่อเราขาดน้ำเราจะรู้สึกอะไรอันดับแรกเลย ความรู้สึกของเรา
กระหายหรือเปล่าคะ
กระหายน้ำอยากดื่มน้ำหิวน้ำตลอดเวลาคอแห้งใช่ไหมคะหิวน้ำคอแห้งใช่ไหมคะใช่ค่ะอาการเนี้ยมันมาจากไฮโพทาลามัสเนี่ยแหละมันกระตุ้นให้เรารู้สึกแบบนั้น
คอแห้ง
นะคะมันมาจากสมองส่วนนี้แหละกระตุ้นให้เราหิวน้ำ ในเมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำในตัวเราน้อยเลือดข้นปุ๊บสมองไฮโพทาลามัสจะกระตุ้นให้เราหิวน้ำทันทีทำไมล่ะเอาก็น้ำในตัวเราน้อยเราต้องดื่มน้ำเข้าไปใช่ไหมคะนั่นเองและนอกจากนี้ นะคะ ไฮโพทาลามัสยังกระตุ้นให้ร่างกายหลั่ง ฮอร์โมน สีเหลืองๆกลมๆนี้ที่ชื่อว่าเอาชื่อย่อไปก่อน ชื่อว่า ADH ADH นะคะ ชื่อแบบชื่อเต็มชื่อเต็มของเขาคือ Anti Diuretic Hormone นะคะฮอร์โมนนี้ ไฮโพทาลามัสจะกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งออกมาให้มากๆในภาวะที่เราขาดน้ำทำไมถึงต้องหลั่งมากเพราะฮอร์โมนตัวนี้เป็นฮอร์โมนลดการสูญเสียน้ำ โอเคนะฮอร์โมน ADH เป็นฮอร์โมนลดการสูญเสียน้ำ เพราะนั้นตอนนี้ร่างกายมีน้ำน้อยเราไม่ต้องการเสียน้ำออกไปอีกก็เลยต้องหลั่งฮอร์โมนนี้ให้เยอะๆเพื่อลดการสูญเสียน้ำลดการสูญเสียน้ำออกไปกับปัสสาวะ แสดงว่าถ้าเราน้ำในตัวเราน้อยเราจะปัสสาวะบ่อยไหมในความเป็นจริงเราจะแบบฉี่บ่อยไหมคะถ้าเราน้ำน้อย
ไม่
ไม่ปวดปัสสาวะแน่นอนคอแห้งอีกต่างหากใช่ไหมคะแถมจะหิวน้ำอีกใช่ไหมมันก็มีผลมาจากฮอร์โมน ADH นี่แหละที่ควบคุมให้เราปัสสาวะน้อยลง ADH ทำงานยังไง ADH จะไปกระตุ้นหน่วยไตที่เป็นหน่วยเล็กๆเป็นล้านๆหน่วยอ่ะในไตแต่ละข้างอ่ะที่เขาทำหน้าที่อะไรนะคะ หน่วยไตแต่ละหน่วยเขากรองน้ำออกมาจากเลือดใช่ไหมคะกรองแร่ธาตุออกมาใช่ไหมคะแล้วเตรียมที่จะทิ้งไปกับปัสสาวะใช่ไหมคะแต่เจ้า ADH เนี่ยรีบไปบอกหน่วยไตเลยว่าหยุดก่อน เธออย่าเพิ่งทิ้งน้ำออกไปตอนนี้ตัวร่างกายเราอ่ะแย่แล้วน้ำในตัวเรามันน้อย เธอทุกหน่วยเลยเนี่ยต้องดูดน้ำที่เธอกรองออกมาจากเลือดเนี่ยกลับคืนสู่ร่างกายเดี๋ยวนี้นะ เพราะนั้นหน่วยไตแต่ละหน่วย ที่เป็นล้านๆหน่วยในไตของเราเนี่ยก็จะรีบดูดน้ำค่ะกลับคืนสู่กระแสเลือดไม่ทิ้งออกไปกับปัสสาวะ หรือทิ้งออกไปก็คือน้อยลงนั่นเองนะคะพอจะเข้าใจกลไกการรักษาสมดุลน้ำในภาวะที่ร่างกายขาดน้ำ บ้างหรือยังคะ พอได้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าครูให้เขียนกลไกหนูเขียนได้ไหมลูก1
ค่ะ
2 3 4ได้เนาะ1ขาดน้ำเกิดอะไรขึ้นเลือดข้นเลือดข้นมันมีผลยังไงล่ะไปกระตุ้นสมองส่วนควบคุมสมดุลน้ำก็คือไฮโปทาลามัสใช่ป่ะอ่ะพอไปกระตุ้นปุ๊บไฮโปทาลามัสก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้มีน้ำในร่างกายมากขึ้นแล้วก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้น้ำในร่างกายไม่เสียออกไปมากมากกว่าเดิมเพราะตอนนี้น้ำน้อยใช่ป่ะเพราะนั้นเมื่อกระตุ้นสมองไฮโปทาลามัสไฮโปทาลามัสทำอะไรบ้างคะไฮโปทาลามัสก็ต้องกระตุ้นร่างกายให้กระหายน้ำเพื่อนำน้ำเข้าสู่ร่างกาย แล้วก็กระตุ้นร่างกายให้หลั่งฮอร์โมน ADH ให้มากขึ้น เพราะ ADH คือฮอร์โมนลดการเสียน้ำใช่ไหมคะตอนนี้น้ำน้อยก็ต้องมี ADH มากๆเพื่อลดการสูญเสียน้ำออกจากร่างกายเมื่อ ADH มากก็จะไปกระตุ้นให้เราให้หน่วยเล็กๆในไตเนี่ยดูดน้ำที่เขากรองทิ้งออกมาจากเลือดเนี่ยดูดกลับคืนสู่ร่างกายให้มากขึ้นนะคะ เพราะนั้นผลที่ตามมาอีกก็คือปัสสาวะก็จะน้อยลง โอเคนะเขียนตอบได้นะคะ1 2 3 4 5ไม่จำเป็นต้องมีข้อ4ข้อเหมือนครูเขียน5ข้อ6ข้อก็ได้แต่ขอให้มันเป็นขั้นตอนที่เข้าใจได้ นะคะแค่นั้นพอนะอ่ะทีนี้แล้วถ้าร่างกายมีน้ำมากเกินไป กลไกมันก็ต้องย้อนกลับหรือตรงข้ามกับภาวะที่น้ำในร่างกายน้อยใช่ไหมลูกนะคะอ่ะน้ำน้อยเลือดข้นเลือดหนืดถ้าน้ำมากล่ะตอนนี้น้ำในร่างกายมากเลือดมันต้องเป็นยังไงคะลูก คนที่จะ
เหลว
เหลวเจือจางใช่ไหมเจือจางมากกว่าปกติเพราะตอนนี้น้ำมากเกินไป
จาง
มันก็จะไปมีผลกระตุ้นกับสมองส่วนควบคุมน้ำสมองส่วนเดิมเลยก็คือไฮโปทาลามัส นะคะแต่ทีนี้ไฮโปทาลามัสบอกว่า เฮ้ยน้ำในร่างกายเราเยอะละเราไม่ต้องการเก็บน้ำไว้ละเพราะนั้นเราก็ต้องไม่หิวน้ำใช่ไหมคะเพราะนั้นไฮโปทาลามัสก็จะไม่กระตุ้นให้ร่างกายหิวน้ำละไม่กระตุ้นละ แต่ไฮโปทาลามัสจะลดอีกต่างหากลดอะไรคะลดการหลั่งฮอร์โมน ADH ลง ซึ่ง ADH เป็นฮอร์โมนลดการเสียน้ำใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เราอยากเสียน้ำละใช่ไหมเพราะนั้นไฮโปทาลามัสก็จะลดการหลั่งฮอร์โมน ADH ลงนะคะหลั่งให้น้อยลงพอหลั่งน้อยลงเนี่ยไอ้ ตัวฮอร์โมนที่จะไปควบคุมหรือไปบอกหน่วยไตว่าเธอต้องดูดน้ำกลับคืนร่างกายให้เยอะนะไม่อยากให้ทิ้งไปเยอะมันน้อยลงใช่ไหมเพราะนั้นไม่มีใครไปบอกหน่วยไตหน่วยไตก็ทำงานตัวเองเหมือนเดิมก็กรองน้ำออกจากเลือดกรองของเสียกรองแร่ธาตุใช่ไหมเขาก็จะทิ้งไปเลยเพราะไม่มีใครมาบอกเขาว่าให้ดูดน้ำกลับคืนนะแสดงว่าตอนนี้น้ำมันเยอะละต้องขับทิ้ง อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมสังเกตเลยก็ง่ายๆเวลาเราดื่มน้ำเยอะๆเราจะรู้สึกปัสสาวะบ่อยขึ้นขอครูไปเข้าห้องน้ำบ่อยขึ้นใช่ไหมคะนั่นเองนะคะ แล้วนักเรียนสงสัยไหมว่าทำไมเวลาฝนตก อากาศเย็นๆแล้วเราปวดปัสสาวะบ่อยเคยเป็นไหมคะ
เคยค่ะ
เคยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะลูก
เคยค่ะ
เราปัสสาวะบ่อยเพราะว่าน้ำในตัวเรามากเกินไปใช่ไหมคะแสดงว่าในภาวะที่อากาศเย็นจากการที่ฝนตกอ่ะในความชื้นในอากาศมันสูง พอความชื้นสูงอ่ะเหงื่อจากตัวเราอ่ะมันระเหยได้ยากค่ะ พอเหงื่อระเหยได้ยากเนี่ยหมายความว่าน้ำออกจากตัวเรามันน้อยลงกว่าในภาวะปกติใช่ไหมแสดงว่ามันมีน้ำสะสมในตัวเราอ่ะเยอะขึ้นเราก็เลยปัสสาวะบ่อยขึ้นเพื่อขับน้ำส่วนเกินออกไปเพราะว่าน้ำที่เกิดในตัวเราอ่ะไม่ได้มาจากการกินอย่างเดียวนะคะเราไม่ได้น้ำในตัวเราไม่ได้เพิ่มขึ้นจากการดื่มน้ำหรือกินอาหารนะคะมันเพิ่มขึ้นจากกระบวนการในร่างกายเราเองด้วยนะคะที่เรียกว่าเมตาบอลิซึม เพราะฉะนั้นน้ำก็จะเกิดขึ้นพอเกิดขึ้นปุ๊บระเหยออกก็ไม่ได้ไงตอนฝนตกความชื้นมันสูงมันเลยปวดปัสสาวะบ่อย นั่นเองนะคะ โอเคเนาะภาวะที่น้ำร่างกายมากเกินไปสรุปตอบครูได้ไหมคะถ้าครูให้ทำข้อสอบ
ได้ค่ะ
ได้นะได้นะสงสัยยกมือถามครูนะลูก อ่ะ อันนี้ สุดท้ายแล้วอ่ะอันนี้นิดนึง เวลาที่เราดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ซึ่งเราไม่ควรดื่มเลยมันเป็นสิ่งที่เป็นพิษทั้งต่อสมอง แอลกอฮอล์เป็นตัวทำลายอินทรีย์ทำให้เซลล์สมองค่อยๆตายลงไปทีละเซลล์ทีละเซลล์พอดื่มไปจนแก่เราก็จะเป็นคนที่สมองเลอะเลือนแอลกอฮอล์ทำให้เราให้ตับเราอะต้องทำลายสารพิษซึ่งเป็นแอลกอฮอล์หนักมากขึ้นเราก็เสี่ยงต่อการเป็นโรค ตับแข็งก็คือเซลล์ตับตายนั่นเอง นอกจากนี้แอลกอฮอล์ยังทำให้เราเสียน้ำมากกว่าเดิมด้วยเพราะอะไรคะเพราะว่าแอลกอฮอล์เป็นสารกลุ่ม diuretic คือสารที่กระตุ้นการปัสสาวะเพราะว่าเขาจะไปยับยั้งการหลั่งฮอร์โมนลดการเสียน้ำก็คือ ADH ADH ลดร่างกายเสียน้ำใช่ไหมแต่แอลกอฮอล์เป็นตัวกระตุ้นให้ร่างกายเสียน้ำมากขึ้น นั่นเองเพราะนั้นเป็นที่มาว่าถ้าเราดื่มน้ำ1ขวดกับดื่มแอลกอฮอล์1ขวดในปริมาตรเท่ากันการปัสสาวะ การดื่มแอลกอฮอล์จะปัสสาวะบ่อยกว่าเพราะว่าแอลกอฮอล์มันไปยับยั้งฮอร์โมน ADH ซึ่งเป็นฮอร์โมนลดการเสียน้ำเราก็จะปัสสาวะบ่อยทำให้ร่างกายขาดน้ำผลต่อมาก็คือเป็นคนที่มีผิวพรรณแห้งกร้าน นะคะคนที่ดื่มแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ นอกจากแอลกอฮอล์แล้วสารกลุ่ม diuretic ก็ยังมีเป็นพวกชากาแฟน้ำอัดลม นะคะช็อกโกแลตนะคะพวกนี้นะคะ คาบที่แล้วครูสอนห้อง2เขาบอกว่าแต่หนูก็ดื่มครูก็ดื่มนะแอลกอฮอล์เอ้ยไม่ใช่แอลกอฮอล์น้ำอัดลมดื่มแต่ครูก็เลยบอกว่าไม่ใช่ว่าไม่ให้ดื่มเลยแต่ให้พยายามระมัดระวังเวลาที่เราอยู่ในภาวะที่เราขาดน้ำจริงๆเนี่ยเราหิวน้ำจริงๆเราขาดน้ำมากๆอย่าไปดื่มควรดื่มน้ำเปล่า แต่ถ้าเกิดทั่วไปเรามีน้ำเปล่าดื่มด้วยเรามีโค้กดื่มด้วยอ่ะดื่มได้เป็นสิ่งปกติครูก็ดื่มเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดภาวะขาดน้ำจริงๆอย่าไปดื่มนะอันตรายเหมือนกันเพราะเขาจะทำให้เราปัสสาวะบ่อยขึ้นนะคะ เพราะเขาเป็นลดไปยับยั้งฮอร์โมน ADH เนาะ อ่ะสุดท้ายแล้วนะคะสุดท้ายแล้ว กลไกการรักษาสมดุลแร่ธาตุบ้างแร่ธาตุก็ต้องมีความสมดุลเหมือนกัน แร่ธาตุที่ครูจะนำมานำเสนอวันนี้ก็คือโซเดียมมีประจุบวกข้างบนเขาก็เรียกว่าโซเดียมไอออนนะคะถ้าไม่มีประจุก็เรียกว่าธาตุโซเดียม โซเดียมไอออนมีเป็นแร่ธาตุที่สำคัญในตัวเราเพราะว่าเกี่ยวข้องกับระบบประสาทเกี่ยวข้องกับความดันโลหิต โซเดียมพบเป็นองค์ประกอบหลักในเกลือเพราะเป็นเกลือคือโซเดียมคลอไรด์ใช่ไหมเพราะนั้นโซเดียมเป็นองค์ประกอบหลักเขาก็เลยบอกว่าการทานเกลือมากจะทำให้เป็นความดันโลหิตสูงเพราะว่ามีโซเดียมสูงไงโซเดียมสูงเกินไปมันก็ไม่ดีใช่ไหมความดันโลหิตก็จะสูง นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะถ้าโซเดียมสูงความดันโลหิตจะสูงกว่าปกติถ้าโซเดียมต่ำล่ะความดันโลหิตก็จะเป็นไงก็จะต้องต่ำกว่าปกติเพราะนั้นมันไม่ควรมากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะคะร่างกายก็เลยต้องมีกลไกเหมือนกันในการควบคุมนะคะไม่ให้โซเดียมมากหรือน้อยเกินไปอ่ะครูจะสอนในกรณีที่ส่วนปริมาณโซเดียมมันต่ำนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่โซเดียมในเลือดต่ำในร่างกายต่ำในเลือดต่ำจะมีผลต่อความดันความดันจะตกความดันต่ำ ความดันก็จะไปกระตุ้นนะคะ ตอนนี้ความดัน ตกจะไปกระตุ้นโครงสร้างของอวัยวะ ไตของเราที่เป็นคล้ายๆกับหมวกสีส้มๆนี้ นะคะ ต่อมหมวกไต เขารับรู้ได้ว่าตอนนี้โซเดียมต่ำนะคะเมื่อโซเดียมต่ำความดันตกกระตุ้นต่อมหมวกไตให้หลั่งฮอร์โมนเพื่อควบคุมแร่ธาตุออกมาค่ะก็คือแอลโดสเตอโรน นะคะถูกหลั่งมาจากต่อมหมวกไตหลั่งไปที่ไหนก็หมวกมันอยู่บนไตใช่ไหมต่อมหมวกไตก็หลั่งมาที่ไตนะคะหลั่งมาควบมาบอกหน่วยไตบอกว่าเธอหน่วยไตทุกหน่วยตอนนี้โปรดทราบ โซเดียมในร่างกายเราต่ำแล้วนะเพราะว่าความดันมันตกพวกเธอทุกหน่วยเลยที่พวกเธอที่กรองโซเดียมออกจากเลือดอ่ะช่วยดูดกลับโซเดียมนะคะคืนสู่ร่างกายด่วนเพราะว่าตอนนี้โซเดียมต่ำนะคะ หน่วยไตทุกหน่วยก็จะรีบทำการดูดนะคะโซเดียมที่กรองออกมาจากเลือดแล้วเนี่ยกลับคืนสู่กระแสเลือดอีกครั้งหนึ่งเพราะนั้นส่งผลให้โซเดียมที่ทิ้งไปกับปัสสาวะน้อยลง นะคะ นั่นเองหลักการคล้ายๆกับการควบคุมสมดุลน้ำเพียงแต่ว่าต่างที่ฮอร์โมนกับอวัยวะที่หลั่งฮอร์โมนนะคะถ้าเป็นสมดุลน้ำควบคุมโดยสมองส่วนไฮโปทาลามัสใช่ไหมคะควบคุมการหลั่งฮอร์โมนโดยสมองส่วนนั้นแต่ถ้าเป็นสมดุลแร่ธาตุนะคะเช่นโซเดียม อวัยวะส่วนที่ควบคุมการหลั่งฮอร์โมนก็จะเป็นต่อมหมวกไตนะคะจะหลั่งฮอร์โมนแอลโดสเตอโรนนะคะออกมามากขึ้นในภาวะที่โซเดียมต่ำโอเคไหมคะสรุปถ้าโซเดียมต่ำความดันจะตกความดันตกกระตุ้นต่อมหมวกไตต่อมหมวกไตจะหลั่งฮอร์โมนแอลโดสเตอโรนมากขึ้นหลั่งไปไหนหลั่งไปที่หน่วยไตหลั่งไปทำไมหลั่งไปบอกหน่วยไตให้ดูดกลับโซเดียมคืนสู่ร่างกายให้มากขึ้น ขับทิ้งให้น้อยลง เพื่อให้ปริมาณโซเดียมกลับคืนสู่ ระดับที่เป็นปกติอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ โอเคจบแล้ว3กลไกกลไกรักษาสมดุลน้ำ ในภาวะน้ำมากน้ำน้อยแล้วก็รักษากลไกการรักษาสมดุลแร่ธาตุ3ข้อนี้เป็นสิ่งที่หนูต้องนำไปตอบในแบบทดสอบนะคะแบบทดสอบครูจะให้ครูส่งให้เลยหรือให้ส่งหลังจากหนูกินข้าวแล้ว เอาแบบไหนคะ
ส่งให้เลยค่ะ
ส่งให้เลยส่งให้เลยนะเดี๋ยวจะลืมก่อนใช่ไหมหนูจะแคปอะไรไว้ก็ตามสบายเลยนะคะเราไปทำครูก็อยากให้ได้คะแนนกันนะคะอ่ะ
เลย ค่ะ
ทีนี้ ครูจะให้เวลาทำ3ข้อ30นาทีพอไหมข้อละ10นาที เป็นแค่พิมพ์ในมือถือแค่นั้น พอไหมคะ30นาที
มันเป็นยังไงคะครูข้อสอบของ
มันเป็นยังไงครูก็ถามให้หนูพิมพ์อธิบายกลไก1 2 3 4อะไรเงี้ยครูจะมีคำถาม3ข้อ ถามกลไกการรักษาสมดุลน้ำภาวะที่น้ำน้อยกลไกการรักษาสมดุลน้ำภาวะที่น้ำมากกลไกการรักษาสมดุลโซเดียมในภาวะที่โซเดียมต่ำ ก็คือเหมือนที่ครูสอนไปเมื่อกี้ มี3ข้อนี้แหละนะคะ ข้อละ10นาที ไม่ต้องลอกโจทย์พิมพ์ตอบเฉยๆ เอาไหมอ่ะโอเคครูรู้ว่านักเรียนเดี๋ยวนักเรียนไม่กล้าตอบเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนเพื่อนแบบนี้เนาะเอาเป็นว่าครูให้เวลา30นาทีนี่แหละนะคะทำให้ทันนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนรายงานตัวทีละคนนะคะชิงกันตอบเองนะใครจะพูดก่อนพูดหลังรายงานตัวเสร็จแล้วก็ออกจากห้องได้เลยนะคะแล้วไปรอในแชทกลุ่มเพื่อทำแบบทดสอบนะคะโอเคเนาะขอบใจนักเรียน4/1ที่น่ารักทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันการที่หนูเข้ามาเรียนกับครูครูก็รู้สึกมีกำลังใจที่จะสอนครูรู้ว่ามันเป็นความ ยากของวิชานี้หรืออะไรก็ตามแต่นักเรียนมีน้ำใจเข้ามาฟังครู ก็ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็อาทิตย์หน้าครูจะไม่ได้สอนจะให้เป็นใบงานแทนนะคะแล้วอาทิตย์ถัดไปนู่นถึงจะมาเรียนออนไลน์ถ้ายังไม่เปิดเทอม โอเคนะลูกนะคะ ก็จะทำแบบนี้สลับกันไปเพื่อให้ไม่เครียดจนเกินไปนะคะมีใครซักถามอะไรครูเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีนะ งานต่างๆเข้าไปดูใน Classroom ได้ไปดูการสอนย้อนหลังได้ใน YouTube และครูจะสรุปงานให้ทุกสัปดาห์ว่างานที่ครูมอบหมายทั้งหมดมีอะไรบ้างนักเรียนก็ไปย้อนเข้าไปทำได้ทุกๆงาน นะคะโอเคขอบใจนักเรียนทุกคนมากค่ะเดี๋ยวรายงานตัวทีละคนนะคะ จะได้เช็คชื่อให้คะแนนนะคะ อย่างเช่นสมมติชยานุชบอกว่าชยานุชมาค่ะแล้วหนูก็ออกได้เลย มาค่ะสวัสดีค่ะออกเลยนะคะ โอเคเริ่มได้เลยค่ะลูก
ชยานุชมาค่ะ
ค่ะ
อาทิตยาเพชรวิไลมาค่ะ
ค่ะ
รุ่งทิวาพงงามมาค่ะ
ค่ะแล้วออกได้เลยนะคะ
เชษฐธิดาคำหวนมา
วรภาแช่มชื่น
อ่ะ
พัฒนาวดีงามเนียนค่ะ
ค่ะ
วรภาแช่มชื่น
สุภาพิชธุรการมา
พัชรีพันนามาค่ะ กัญญามาศมาค่ะ
สุภาพิชมาค่ะ
ค่ะ
วรภาแช่มชื่นมาค่ะ
กัญญาณีมาค่ะ
อรพรรณมาค่ะ
เชษฐธิดาคำหวนมาค่ะ
ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้รายงานตัวรายงานตัวด้วยนะลูก
ศิระดนัยมาครับ
ครับผมไม่เห็นหน้าเห็นตาหล่อเหลาเลยนะปิดหมดเลยเนี่ยกล้องเนี่ย
มาค่ะ
ค่ะ โอ้หนุ่มๆ4/1นี่มาเยอะนะเนี่ยน่ารักที่สุดเลย
นิพนธ์มาครับ
ครับผมหัวหน้าชุมนุมของครู
สวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวไปรอทำแบบทดสอบนะคะเดี๋ยวรอเพื่อนๆออกจากห้องครบก่อน
อรปิยามาค่ะ
มาค่ะ ทำแบบทดสอบให้ผ่านนะ ศิรดนัยยังอยู่ไหมลูกสราวุธเร็วมาเช็คชื่อก่อนเร็ว
วรากรมาครับ
ศิรดนัย ครับวรากรครับสุดหล่อเดี๋ยวรอทำแบบทดสอบนะลูกครูส่งให้นะคะ
สราวุธอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
สราวุธ
สราวุธไปอย่างนี้
เออสงสัยแบบว่า เข้ามาแล้วก็ไปนอนต่อกูว่า
ว่าเขาน่าจะไปดูวัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับเขาบอกผม
ดูอะไรนะครับ
ดูวัวครับ
อืมอ่ะโอเคครูเช็คให้เขาแล้วเข้ามาแล้ว จิระดนัยก็น่าจะไม่อยู่
ผมไม่อยู่ผมอยู่อะไรครับ
อยู่ครับอยู่
โอเคครับผม
ครับ
ครับเดี๋ยวไปรอทำแบบทดสอบนะคะ
ผมมาฉีดวัคซีนครับผม
อะไรนะ
ครับผมไม่ได้อยู่บ้านครับ
อ๋อใช่
เหรอทำไงอ๋อ
ผมอยู่อรัญครับ
ไม่หนูพิมพ์ได้เลยค่ะลูกหนูพิมพ์ตอบได้เลย ครูให้เป็นลิงก์ไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องเขียน
ผมไม่ได้ฟังครับ
ทำไงเนี่ยวุฒแล้วทำไงอ่ะ
รวยแล้วรวย
คือ
ซวยบอกคำเดียวก็คือซวยแล้ว
ผมมา ผมมารอ ผมมารอฉีดวัคซีนครับ
ไปติดต่อเพื่อนเลย ไปติดต่อขอกับเพื่อน
ผม
ใครที่เขาแคปอะไรไว้น่ะ
ผมมารอฉีดวัคซีนครับ
มาทำอะไรนะครับ
ผมมารอฉีดวัคซีนครับ
เอ้าอายุถึงแล้วเหรอ
ไม่ถึงครับ
เขาให้ฉีดได้เหรอ
ตอนแรกมาได้ครับ เลยไม่ได้กลับบ้านเลย
อ่ะ อ๋อคือหนูมาแต่เขาไม่ให้ฉีด
ครับตอนแรกเขาบอกว่าฉีดได้ครับ
อ่าอ่า แต่ไม่ได้ละ จริงๆไม่ได้อายุไม่ถึงลูกอายุไม่ถึง
พอผมมาถึงเขาก็ไม่ให้ฉีดครับ
อ่าแล้วระมัดระวังตัวนะนะไปจุดที่คนเยอะๆนั่นน่ะไม่ได้ฉีดวัคซีนอีกต่างหาก
ปล่อยแม่
<chuckles> คนเยอะคนเยอะ
สราวุธงั้นคุณงั้นต้องรีบออกจากห้องเราไปติดต่อเพื่อนผู้หญิงเลยที่เขาเข้าแล้วไปขอคำตอบเขาไว้อะไรก็ตาม อ่ะนะครับเดี๋ยวครูจะส่งให้แล้วนะแต่ทีเนี้ยลูกสราวุธ
ขอเขาไว้ใช่ไหมครับ
ถ้าสมมติว่านะคะหนูทำแล้วมันไม่ผ่านเนี่ยเดี๋ยวครูจะให้ลิงก์ใหม่ไปทำใหม่เหมือนกับซ่อมอะค่ะแต่หนูก็จะได้คะแนนครึ่งหนึ่งอย่างนั้นโอเคไหม
ครับ โอเคครับ
เอออ่ะไม่เป็นไรงั้นลองทำดูก่อนเผื่อผ่าน ลองทำดูก่อน
โอ้ครูช่วยผมเลยนะ
มั่วมั่วเผื่อถูกครับ
ครับ โอเคนะครับอ่ะหนุ่มๆอ่ะครูเช็คชื่อให้แล้วหนูออกจากห้องได้เลยนะคะ
พูดเล่นครับพูดเล่น
ครับ
ครับอ่ะบ๊ายบายครูจะวางครูจะ ห้องแล้วนะครับ คิดถึงทุกๆคนนะคะ อย่าลืมวางสายนะลูกวรากร